ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้
แล่นผ่าน
ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแยะแงะเนาะค่ะเนาะ
จักรยานสามล้อมอไซค์
เกษตรทั่วทิพย์ทั่วแดน
สวนยายสิน
มื้อนี้ยายสินก็สิพามาเบิ่งเพราะว่าเลาปอกพันธุ์บักถั่วดินเนาะค่ะเนาะ
ไม่ไกลไม่ไกล ถ้านั่งรถไฟก็ต้องต่อรถยนต์
เลาเฮ็ดดีดี <laughs> เลาแกะบ่ได้พะนั้นเลาว่าเลาเจ็บโป้มือ
ตื่นเช้าหุงหา
เลาเลยไปได้กรรไกรตัดกิ่ง
ออกทำงาน
<laughs> กรรไกรตัดกิ่งมา
ตามท้อง
เออเฮ็ดดีแท้เนาะ
หนีบเอา
จอ
ครับเอาติ
จับเสีย
อืม
โอ
ม
้
ขุด
เฮ้
ปู
เฮ็ดดีแท้
หาปลา ปลูกผัก
เรียบบ่มี
ถอน
เรียบหวนหมดแล้ว
หญ้า
เล็บบ่มีแล้วว่ะเล็บหวนแล้ว
สืบทอด
แกะก็แกะบ่ออก
ทำสวนทำนา
<laughs> แกบอกเราเลยเอากรรไกร
แกน
ทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่า
กรรไกรตัดอั่น
ตอนกิ่ง
ตายาย
กรรไกร กรรไกรตัดกิ่งไม้เนาะค่ะเนาะ เราบ่เอาทางอั่นปากมันเด้ค่ะเราเอามาหนีบทาง
ทำกา ร นา
<laughs> ทางด้ามมัน <laughs> โอ้ยเฮ็ดดีแท้
แอเส
ดีจั่งใดคิดพ้อี
ร ผู้สืบทอดเจตนา
เออ สงสัยลูกสาวหลาบอกเด้นี่เนาะแม่นบ่
ช่วยแม่ทำนา
ลูกสาวหลา พาเฮ็ดติเนาะเนาะ
รักษาพื้นแผ่นดิน
อืม
อืมเนาะ
ที่แรกว่าเอาไม้หนีบเอา
ที่แรกว่าเอาไม้ไผ่หนีบว่าติพ่อก็ขี้คร้านหาไม้ไผ่
แอเสร เป็นคนภูมิลำเนา
เลยใส่คีมมันใน ใส่กรรไกรตัดกิ่งมามาหนีบกับหนีบกับ
อีสานบ้านเฮา ดินแดนดินดอน
ดี
ขอนแก่น
เฮ็ดดีแท้เนาะ เอ้ย
ครอบครัวเล็กๆทำ
เฮ้ ได้ไวบ่เนาะนี่ได้ไวก็แก่บ่
อืมเดี๋ยวไว้ก็แกะอยู่
การเกษ
เนาะ
ตรทำ
แกะตัวที่ได้อันหนึ่ง
มันในดีมันก็เลย หนีบได้
สืบทอด
แกน
ยากเนาะ
เจตนา
เบิ่งนี่เราเฮ็ดดีดีพี่น้อง
และการรักษาพื้นดินบ้าน
อืม แล้วหนีบอ้าไว้อ้าไว้ แล้วมันก็สิปอกง่ายแม่นบ่
สืบทอดเจต
มันก็สิปอกง่ายกว่า
นา ทำไร่ทำนา
อืม
บนพื้นแผ่นดินบ้านเกิด
โอ้ กู้ขายเบิดแล้วเลยสิปอกใหม่ติเลยสิปลูกใหม่ติ
อืมปอก ปอกไปปลูกไหม
<laughs> ลูกค้าบ่คู่ลูกค้าติ
อืม ลูกค้าบ่ได้กิน
<laughs> ลูกค้าบ่คู่กันเลย ตัวดินหน่อย อืมนี่ เฮ็ดดีแต่ละเนาะเพราะว่าเนาะหนีบกับหนีบกับติ
อืมดีอยู่
แอเสร
เออมันก็สิบ่ได้เก็บมือยากเนาะ
ี ผู้สืบทอดเจตนา
นี่
ช่วยแม่ทำนา
กรรไกรตัดกิ่ง <laughs> ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ
รักษาพื้นแผ่นดินแผ่นดิน
นี่
แอดเส
แห้งหลายกัน
ร
ไม่หมุน
เอีอ
เอาเพราะมันแตก
เป็นคน
เอาพรบ่ได้อันนั้นเอาพรบ่ได้อัน
ภูมิลำเนา
ได้บีบ อ๋อ
อีสานบ้านเฮา
นี่ ปาก
ดินแดนดินดอนขอนแก่น
อืม มันดีแต่ว่า
ทำไรทำนา
อืมเฮ็ดดีแท้ว่าสวัสดี
บนพื้นแผ่นดินบ้านเกิด
นี่
ชมสวนยายสิน กับแอดเสร
เด้อผู้ใด ผู้ใด
ี
อยากเฮ็ดง่ายก็เฮ็ดคือพ่อวัดเราเด้อนี่เด้อ
พัน กับแอดเสรี
ปอกกินก็ยาก
ปอกกินก็ยากปานนั้นเราว่าในบักถั่วดินแล้วตรงดีหลาย
อืม แกนไหล
บัดนี้สิปอกไปปลูกก็ปอกยาก
ปอกกินก็ยากแกน
เราก็ <laughs> เราก็เลยใส่
แกะก็บ่ออกยำก็บ่ได้
ใส่ตัวช่วยบัดนี้ ใส่ตัวช่วย อืม เอาเบิ่งหนีบแล้วบัดนี้เบิ่งปอกดูบัดนี้ ปอกเบิ่งดูปอกง่ายบ่
นี่เลยของปอกอืม
อืม
อืม
เอ๊ะ
ก็ปอกง่ายกว่ากัน
เออ แกะเอาแกะเอาเลยติบัดนี้
แก้วแก้วเลย
อืม ก็ต้องได้บีบไว้ติ ต้องได้บีบแต่บัดนี้ เอ๊ะ โอ้ดีเนาะ ดีแท้วะ โอ้ใส่กรรไกรตัดกิ่ง ไกรตัดกิ่ง กรรไกรตัดกิ่ง นี่นะคะรูปร่างเพิ่นนี่ เราก็สิบ่เอาทางปากมัน เราก็สิเอาทางด้ามมันนี่หนีบเอา จังซี่เนาะเนาะ นี่เนาะ ก็มาหนีบปั๊บหนีบปั๊บจังซี่ เออใช้ประโยชน์ได้หลายแนวเนาะนี่เนาะ คิดว่าจังไดเนาะนี่ นี่เราบีบเอาบีบเอาก็เดียวเราก็สิได้หลาย
<coughs> รถ นายนั่งนี่เด้อ มีบ่น้อทั้งพี่น้องเนาะ แม่งมีแม่งวีน
ทางแฟนคลับของเกษตรอ้อเยาะแอ้แง่เนี่ยว่าติมันก็สิมีคือกันเบิดล่ะเนาะ
เออ
ทางใดก็ได้เนาะ
ทั้งนี้มันคือหลายคักเนาะ ตอมหน้าตอมตา เข้าหูเข้าตาเบิด
ปอกได้หลายปานใดแล้วล่ะพ่อวัดตั้งแต่ปอกนี่
เอาได้ ที่เป็นโลอยู่เด้อ
โลสองโลไป
แต่บอกได้ แต่ที่อยู่นี่ละ
สิพอบ่บัดนี้ <laughs> สิพอกับความต้องการของลูกค้าบ่
พออยู่ที่นี่
โอ้ยเนาะ เพิ่นก็ละกินดีให้ซะ
สั่งผู้ละ
อยากมีบักถั่วดินขายเนาะค่ะเนาะคือสิได้เงิน
ซื้อว่าซื้อหน่อยซื้อผู้ละร้อยสองร้อยเนาะมันก็
เออ ผู้ปิดนี่แหล้วมันขี้คร้านบัดนี้เด้
ผู้ ปลูก ไม่ ลูกค้าก็เป็นเล่งเอา
เออ
ค่าสวนก็มี
แปลค่าให้เลยติ ผู้ปอกก็เหงานอน
ทั้งปอกทั้งเหงานอน ปอก
เออ
ทั้งเก็บทั้ง ปิดมวยก็เหงานอน
เฮ็ดดีคักเนาะ เฮ็ดดีคักเฮ็ดดีแน่ให้แท้ เครื่องมือการทุ่นแรงเนาะค่ะเนาะนี่เนาะได้ว่าอีหลีตัว เรา เราหนีบกับหนีบกับหนีบกับแล้วเราก็ ปอกเอาปอกเอาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิอ้อยแอ้แงะก็สิพามาพบกับกันส่ำนี้กันนะคะเนาะ เอาไว้คลิปหน้ายายสินไปปลูกยายสินสิถ่ายคลิปลงให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดซีรีส์นำด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ